สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวันเวลาครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักอีกแง่มุมหนึ่งของนาฬิกาอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ พบกับรายการวันเวลาได้นะครับทางช่องทางฟรี Channel แห่งนี้นะครับผมรับรองว่าผมจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนาฬิกานะครับมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับผมและวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนาฬิกานะครับมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับรวมไปถึงนะครับการท่องเที่ยวในแบบฉบับของวันเวลาอีกด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
The brackish water.
หากเอ่ยถึงงานนาฬิการะดับโลกที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกของปี ก็ต้องนึกถึงงาน Salon International de la Haute Horlogerie หรือ SIHH ที่จัดขึ้นณกรุงเจนีวา หนึ่งในสองงานยักษ์ใหญ่ที่อุตสาหกรรมการประดิษฐ์นาฬิกาให้การยอมรับ ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 23 ระหว่างวันที่ 21-25 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีผลงานจากสุดยอดความงาม 16 แบรนด์ชั้นสูง ที่ประกอบไปด้วย A. Lange & Söhne Audemars Piguet Baume & Mercier Cartier Gerber & Frerse IWC Jaeger-LeCoultre Montblanc Officine Panerai Parmigiani Fleurier Piaget Ralph Lauren Richard Mille Roche Dubuis Vacheron Constantin และ Van Cleef & Arpels ทุกแบรนด์มีความโดดเด่นทั้งแนวคิด ดีไซน์ กลไกซับซ้อน ความงดงามเป็นเลิศ ไม่เฉพาะนาฬิกาเท่านั้น บางแบรนด์ยังรวมถึงเครื่องประดับที่ชวนให้ตื่นเต้นทุกครั้งที่เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันวนิดาศิริพอประดิษฐ์นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับนิตยสารวันเวลาฉบับใหม่ล่าสุดนะคะ และเราก็อยู่ในงาน SIHH หรือ Salon International de la Haute Horlogerie นะคะ ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 23 แล้ว แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 มกราไปจนถึง 25 มกรานะคะ งานนี้จะเข้ามาได้ก็เฉพาะบัตรเชิญเท่านั้น บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ แล้วก็จะมีเฉพาะนักข่าวและตัวแทนจำหน่ายจากทั่วโลกมาชุมนุมกันที่นี่ เพื่อมาดูนาฬิกาเรือนใหม่ล่าสุด คอลเลกชันใหม่ล่าสุด นวัตกรรมใหม่ล่าสุด จาก 16 แบรนด์ดังระดับโลกนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มของ Richemont Group ส่วนจะมีอะไรใหม่บ้างดิฉันจะพาเข้าไปชมค่ะ ตามมาได้เลยนะคะ ด้านตัวงาน SIHH 2013 จัดแสดงบนพื้นที่ของ Palexpo Geneva อาคารสำหรับจัดแสดงงานมหกรรมใหญ่ๆ ที่อยู่ใกล้สนามบินเจนีวาเพียงไม่กี่กิโลเมตร แม้จำนวนแบรนด์จะลดน้อยลงไปเทียบกับปีที่แล้ว แต่พื้นที่การจัดแสดงงานก็ยังกว้างขวางกว่า 30,000 ตารางเมตร ผู้ที่เข้าร่วมชมงานในครั้งนี้จะต้องได้รับบัตรเชิญจากผู้จัดงาน และแบรนด์ทั้ง 16 ที่มาจัดแสดงงานในครั้งนี้เท่านั้น คนทั่วไปไม่สามารถที่จะเดินดุ่มๆ หรือซื้อบัตรเข้าชมงานได้เหมือนงานทั่วไป ทางด้านสื่อมวลชนเองก็มีมากถึง 1,200 รายจากทั่วโลก
Largement reconnu dans le monde entier. Votre salon
ครั้งนี้เราจะพาชมกันอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หลังจากการจัดงาน เรียกว่าชมกันอย่างเต็มอิ่ม ครบรสอย่างแน่นอนค่ะ คอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็แล้วกัน
Nouvelle année dans d'excellentes conditions. Votre salon régulièrement donne le la de toute une région.
ได้อัปเดตข่าวสารในแวดวงนาฬิกากันไปแล้วนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับนาฬิกานะครับในเชิงลึกนะครับ ก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้จากนิตยสารวันเวลานะครับ เดี๋ยวพักเบรกชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่นะครับ และเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับบินลัดฟ้าไปที่เมืองเจนีวาครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปดูงานนาฬิกาครับ SIHH 2013 นะครับผมซึ่งเป็นงานโชว์นาฬิการะดับโลกเลยนะครับผมส่วนบรรยากาศในงานนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในซาลอนของ Ralph Lauren นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 16 แบรนด์ระดับหรูที่อยู่ในงาน SIHH ปีนี้ ปีนี้ธีมของซาลอนจัดเป็นรูปแบบของซาฟารีหรือป่า การเดินป่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ Ralph Lauren เจ้าของแบรนด์โปรดปรานมาก และขณะเดียวกันก็จะรับกับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของปีนี้ด้วยก็คือคอลเลกชันซาฟารีนะคะ ซึ่งปีนี้มีอะไรใหม่ Ralph Lauren มีการนำวัสดุใหม่มาผสานรวมกันก็คือการนำไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบา มาเคลือบทับด้วยเรซินทำให้น้ำหนักนอกจากจะเบาแล้วยังสวยงาม และสามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีด้วย วาชลองคองสตองแตงปีนี้มีผลงานสวยๆมากมาย โดยเฉพาะงานที่อวดฝีมือช่างศิลป์ของการแกะสลักและการเคลือบสีลงยาในหลายๆรุ่น ปีนี้วาชลองยกให้เป็นปีของผู้หญิง จึงมีนาฬิกาสำหรับผู้หญิงหลากความงาม หลากความคลาสสิกออกมาให้เลือกสรร บรรยากาศภายในซาลอนนั้นตกแต่งในแนวโรแมนติกซับซ้อน สะท้อนถึงความเก่าแก่ของแบรนด์ที่มีอายุมากกว่า 250 ปีได้เป็นอย่างดี สำหรับผลงานชิ้นเอกอย่างวาชลองคองสตองแตงเมอร์ติเยดาเฟย ถูกยกย่องให้เป็นผลงานที่งดงามที่สุดของ SIHH ปีนี้ เกิดจากการหลอมรวมของศิลปะสามแขนงอันได้แก่การประดับเพชร ศิลปะการเขียนสีลงยาแบบโกรโซเมและกรองฟู และได้ดึงตัวอานิต้า โครเซ ศิลปินนามอุกโศก ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการเคลือบสีลงยามาสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับการแกะสลักลายแบบกิโยเช่ โดยช่างฝีมือชาวไทยอย่างสุภชัยวัฒนกนกธรรม ผู้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าช่างไทยมีฝีมือไม่แพ้ใครในโลก
ชื่อสุประชัยวัฒนกนกธรรมครับ พื้นฐานมาจากการที่เรียนมาจากศิลปะจากเมืองไทย เรียนมาจากพ่อช่าง เพราะว่าเทคนิคนี้มันไม่มีแค่จบแค่แบบไงฮะมันไม่แค่อยู่แค่ลายแค่เป็น พีระมิดหรืออะไรเงี้ยเราจะดัดแปลงอะไรก็ได้ เราจะเสริมอะไรก็ได้ จริง ๆ แล้วใช้เวลาประมาณ 3 วัน แต่เวลา คือเวลาที่ใช้ค้นคว้าหรืออะไรเนี่ยจะประมาณปีกว่า ลายของเราที่แกะไปเนี่ย เวลาเขาเข้าไป ลงยาเนี่ยเขาจะทำยังไงให้ลายเราเนี่ยโดดเด่น โดยที่ไม่กลบลายของเราโดยตลอด จะเห็นอย่าง White Lily หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
แล้วพื้นฐานที่เราแกะไว้มันจะมีลายเต็มไปหมดแล้ว เขาจะลงยายังไง เพื่อไม่ให้
ลวดลาย
บดบังลายของเราหมด
อ๋อ ค่ะ
ที่จุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
นอกเหนือจากความโดดเด่นของคอลเลกชัน Audemars Piguet Tradition Tourbillon Minute Repeater Chronograph 47 มิลลิเมตร กับเสียงตีบอกเวลาที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดของปีนี้ ที่เกิดจากชุดกลไกยอดเยี่ยม และการเลือกสรรวัสดุอย่างไทเทเนียมที่มีมวลสารแน่นและโปร่งเบา ดีไซน์ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่ เพื่อช่วยขยายช่องความกว้างของคลื่นเสียงให้ดังกังวาน ส่งผลให้นาฬิกามีระบบตีบอกเวลาด้วยเสียงในแบบ Minute Repeater ที่ไพเราะที่สุดของปี และผลงานชิ้นเอกของดนตรีนี้ยังรังสรรค์ขึ้นมาเพียง 10 เรือนเท่านั้น สำหรับโรเช่ดูบุย ปีนี้ยกให้เป็นปีของ Excalibur เจาะทะลุสู่ตำนานแห่งอัศวิน คอลเลกชันหลักของปีนี้จึงเป็น Excalibur ล้วนๆ ที่ยกทัพมาด้วยกันหลายรุ่น ภายในซาลองตกแต่งในแบบจำลองของยุคกษัตริย์อาเธอร์ เพื่อต้อนรับผู้มาเยือน โดยมีอินทรีตัวใหญ่ทั้งหุ่น อินทรีและอินทรีตัวจริงที่เป็นพรีเซนเตอร์ มีเรือนเด่นอย่าง Excalibur Round Table ที่แกะสลักอัศวินทั้ง 12 คนนั่งล้อมบนโต๊ะกลม พร้อมดาบประจำตัว และแน่นอนว่าจะต้องมีกษัตริย์อาเธอร์รวมอยู่ในนั้นด้วย นอกจากนี้ยังมีผลงานด้านวิศวกรรมอันทรงพลังที่โดดเด่นที่สุดในงานนี้ กับ Excalibur Quartier ที่มาพร้อมกลไกไขลานที่มีชุดจักรกรอบถึง 4 ชุดทำงานร่วมกันในความถี่ 16 เฮิรตซ์สร้างสรรค์ขึ้นมาเพียง 3 เรือนในโลก ตั้งราคาต่อเรือนไว้สูงถึง 1 ล้านสวิสฟรังก์หรือราว 30 ล้านบาท ฝั่งคาเทียยังคงคอนเซปต์ของความหรูหรา กับการตกแต่งซาลองในโทนสีแดง สีประจำแบรนด์ที่คุ้นตาแฟนคาเทียทั่วโลกอยู่แล้ว และยังแบ่งออกเป็นสองฟากภายในงาน ฟากหนึ่งจัดแสดงผลงานเครื่องประดับแสนสวยคอลเลกชันสุดหรู และอีกฟากเป็นผลงานเครื่องบอกเวลาที่ยอดเยี่ยม ปีนี้คาเทียมีผลงานโดดเด่นอย่าง Le Temps de Cartier Double Mystery Tourbillon ที่ได้รับแนวคิดมาจาก Mystery Clock ที่คาเทียเคยสร้างปรากฏการณ์มหัศจรรย์มาแล้วในอดีต โดยรังสรรค์เป็นผลงานนาฬิกาข้อมือที่ซับซ้อนและลึกลับ เน้นความโปร่งใสที่ซุกซ่อนกลเม็ดเก็บชิ้นส่วนกลไกที่เกาะเกี่ยวกันเป็นชุดให้รอดพ้นจากสายตาที่ค้นหา และกรงทูบิยองทั้งคู่ที่หมุนได้ราวกับล่องลอยในอากาศ เคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังงานวิศวกรรมนี้ คือจานคริสตัลซัฟไฟร์ที่เคลือบสารกันแสงสะท้อนนำมารองรับชิ้นส่วนกลไกทำให้กลไก Flying Tourbillon ท้าทายแรงดึงดูดและโคจรหมุนได้ลอยอยู่กลางอากาศราวกับมีเวทมนต์ เพียเจเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่นำความงามของเครื่องประดับมาอวดโฉมพร้อมกับเครื่องบอกเวลาชั้นยอด ปีนี้ตกแต่งซาลอนในแบบหรูหรานำแสงสีมาตกแต่งเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับผลงาน ที่โดดเด่นจากกลไกบางเฉียบที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์มายาวนาน แต่ปีนี้เพียเจมาพร้อมประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับกลไกที่บางเฉียบทุบสถิติโลกอีกครั้ง จากนาฬิการุ่น Altiplano Automatic Gem Set Skeleton ที่ขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber 1200D ประกอบด้วยชิ้นส่วน 191 ชิ้น ได้รับการบันทึกให้เป็นกลไกอัตโนมัติ skeleton ที่ฝังอัญมณีบางที่สุดในโลก ด้วยสถิติความบางเฉียบเพียง 3 มิลลิเมตร จับคู่กับตัวเรือนสุดเพรียวบาง ที่ผลิตจากทองขาวหนาเพียง 6.1 มิลลิเมตร ที่ถือเป็นสถิติโลกใหม่ด้วยเช่นกัน
เมื่อศาสตร์กับศิลป์มาพบกัน แบรนด์นาฬิกาคลื่นลูกใหม่เลแมนขนทัพคอลเลกชันนาฬิกาสัญชาติเยอรมันขนาดแท้ Intemporal ผลงานสุดเฉียบที่ออกแบบและบรรจงสร้างสรรค์โดยมาคุสเลมาน มาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ที่จัดโดย ดรสร้อยเพชร เรสานนท์ประธานบริหารและคุณฟิลิป เอบาสโต ขึ้นที่ร้านกาโดจิวเวลรี่ภายในโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายใต้บรรยากาศมิตรภาพเป็นกันเอง ที่คาคั่งด้วยแฟนนาฬิกาขาประจำของร้าน ที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากมาคุสเลมาน เจ้าของแบรนด์ที่บินตรงมาจากเยอรมันมาอธิบายประวัติความเป็นมา แรงบันดาลใจ และตัวผลงานด้วยตนเอง ให้นักสะสมนาฬิกาชาวไทย กันอย่างถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับบรรยากาศและก็นาฬิกาสวยๆภายในงานนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมงานกันต่อครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายนชัยเด็กนะคะกำลังจะขึ้นไปที่ Jungfrau ยอร์ก ดิฉันขอแนะนำให้รู้จักกับคุณเพนธมนวันนะคะ ผู้ที่จะพาเราขึ้นไปที่ยอดเขาสูงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพนตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายนชัยเด็กใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสถานีต่อที่จะขึ้นไปที่ Jungfrau ยอร์ก
ค่ะหลายๆคนเข้าใจว่า Jungfrau ยอร์กเนี่ยเป็นสถานีที่ เป็นภูเขาสูงที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วความเป็นจริงคืออะไรคะ
เราเป็นสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ยอดเขาที่สูงที่สุด แต่ว่าเราเป็น ให้บริการโดยรถไฟเป็นภูเขาเดียวในยุโรปที่คุณขึ้นได้โดยรถไฟโดยที่ไม่ต้องต่อ cable car โดยที่คุณถ้าเป็นกรุ๊ปมาเนี่ยเราจะมีที่นั่งไว้ให้คุณเรียบร้อยโดยที่หัวหน้าทัวร์เนี่ยไม่ต้องไปแย่งกับใครสบายมาก
ค่ะคุณเพนคะไม่ทราบว่าความสูงของสถานีรถไฟตอนนี้ที่เราจะขึ้นไปความสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะ
จากไคเนชัยเด็กเราตอนนี้เราอยู่ที่ 2,000 เมตรนะคะ แล้วเราจะค่อยๆไต่ขึ้นไปที่ 3,454 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลคือจุดสูงสุดของสถานีรถไฟ แต่จุดชมวิวสูงสุดของเราเนี่ยที่ 3,752 เมตรที่สฟิงค์ค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวคุณธมนวันจะพาเราไปนะคะท่านผู้ชมตามเรามาเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีไอเกอร์นะคะเป็นจุดชมวิวแรกที่เราจะสามารถมองจากหน้าผาไอเกอร์ลงไปเห็นวิวของภูเขานะคะและหมู่บ้านของกินเดวาวด้านล่างนะคะเราจะเห็นทั้งหมู่บ้านเลยอยู่ใต้ หมอกที่แสนสวยเลยนะคะวันนี้โชคดีที่บรรยากาศเคลียร์มากเลยค่ะบรรยากาศดีมากแล้วก็สภาพอากาศเปิดให้เราได้เห็นวิวสวยๆด้วย จากสถานีไอซ์เมียตอนนี้เรามาถึง Jungfrau ยอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ระดับตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงเท่าไหร่คะ
3,454 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลค่ะ
ค่ะ
จุดสูงสุดของสถานีรถไฟ
อยากทราบประวัติความเป็นมานิดนึงนะคะว่าสถานีรถไฟแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เมื่อ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเกิดขึ้นได้เมื่อจากว่าท่านมาเดินท่านเป็นนักปีนเขาแล้วก็มาเห็น Jungfrau แล้วก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเราน่าจะทำรถไฟขึ้นไปน่าจะที่จะปีนเขาขึ้นมา เราก็เลยเริ่มระดมทุนเริ่มก่อสร้างใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมด16 ปีของการก่อสร้างแล้วก็แต่เราปลอดภัยมากนะคะ16 ปีของการก่อสร้างเนี่ยเราสูญเสียคนงานด้วย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยแค่30 คนปีที่แล้วเนี่ยเราครบ100 ปีของการให้บริการ
คุณเพนคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะเนี่ย
ก็จากห้อง Arrival Hall นะคะเราก็จะจุดแรกสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราขอให้มาที่ Jungfrau Panorama Hall ซึ่งเป็นห้องฉายภาพยนตร์360 องศา มีความยาว 4 นาที เราเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วเพื่อฉลอง100 ปีของการรถไฟ Jungfrau เป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดที่เคยมาแล้วในอดีตต้องกลับมาใหม่แล้วค่ะ เพราะว่ามีจุดชมวิวเพิ่มขึ้นอีก 2 จุดให้ท่านได้ตื่นตาตื่นใจ จะเป็นเพราะว่าในวันที่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าบรรยากาศเนี่ยหรือว่า ด้วยอากาศในปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย ได้
ไม่มีโอกาสได้เห็น
พบอากาศที่ไม่เห็นฟ้าปิด
ค่ะ
หรือว่าหมอกลงจัด
ค่ะ
ก็จะได้ชดเชยนะคะ ที่นำมาถึงข้างบนนี้แล้วเนี่ยก็เลยมีห้องภาพยนตร์
ค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยว
อ๋อฉะนั้นทุกคนจะไม่มีการพลาดในการชมความงามของภูเขาแล้วก็เทือกเขาวิวโดยรอบธารน้ำแข็งที่สวยงามนะคะจะไม่พลาดเลย
ไม่พลาดค่ะ พลาโตลานหิมะกว้าง อยู่บนธารน้ำแข็งอเลช ด้วยความยาว 22 กิโลเมตร ความยาวที่ยาวที่สุด
ค่ะยาวที่สุดค่ะ
ในยุโรป
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โลกแห่งหิมะและน้ำแข็งตลอดกาลที่เรากล้าการันตีสำหรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน
ฉะนั้นใครอยากเห็นหิมะนะคะแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะก็สามารถมาพบกับหิมะที่นี่ได้สัมผัสหิมะที่นี่ได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ ไปค่ะพี่น้อย
ไปดูกันค่ะ และนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะคะเป็นแลนด์มาร์คที่บอกว่านี่จุดสูงที่สุดใน Jungfrau ยอร์กแล้วนะคะถ้าเดินออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นวิวของภาพพาโนรามาสวยงามมากในวันที่อากาศแจ่มใสนะคะ ว้าวที่นี่มีร้านนาฬิกาด้วยเหรอคะคุณเพน
แน่นอนเลยค่ะพี่น้อยที่สุดของที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่สถานีรถไฟที่สูงที่สุดในยุโรปเท่านั้น เรายังมีร้านนาฬิกาที่สูงที่สุดไว้คอยให้ นักรักการช้อปปิ้งอย่างเราเนี่ยได้เลือกสรร ก็
ร้านนี้เป็นของใครคะเนี่ย
Kirchhofer High Time ค่ะ นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการ
อ๋อ ค่ะ
เราจะมีในจุดเด่นของไม่ใช่แค่ร้านนาฬิกาที่สูงที่สุดในยุโรป เรายังขายเฉพาะ limited edition ไม่ว่าจะเป็น Jaeger-LeCoultre หรือในหลายๆนาฬิกาชั้นนำหลายๆ แบรนด์มีให้เลือกสรร
เกียวคอฟเฟอร์เกิดขึ้นได้ยังไงคะเป็นร้านนาฬิกาที่เป็นของใครคะ
ก็โดย generation ที่ 2 แล้วนะคะมิสเตอร์เยอร์เคคอเฟอร์ก็มีคุณพ่อมิสเตอร์ฟริตซ์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็คุณเยอร์เคคอเฟอร์เป็น generation ที่ 2 นำพา ร้านเนี่ยให้ยิ่งใหญ่เป็นหนึ่งในอาณาจักรก็ว่าได้ ก็ 110 แบรนด์มีให้ท่านเลือกสรรที่ร้านเคคอเฟอร์ที่อินเตอร์ลาเคนรวมถึงซูเปอร์แบรนด์ไม่ว่าจะเป็นปาเต็กฟิลิปหรือเปียเจ เรามีชั้นนำหลาย ๆ แบบ
สำหรับตั๋วรถไฟสวิสพาสนะคะ จะสามารถจองล่วงหน้าได้ที่เมืองไทย ในราคาที่ถูกกว่าค่ะ ถูกกว่าที่จะมาซื้อเองที่สวิสและอีกอย่างหนึ่งเป็นการกำหนดการเดินทางหรือวางแผนการเดินทางด้วยตัวเองที่ดีที่สุด และใช้คู่กันกับพาสปอร์ตนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะเที่ยวสวิสได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ